ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับคลิปนี้เราไปดูกันนะครับ ตอนนี้บ่าวาล์วเห็นไหมหน้าสัมผัสบ่าวาล์วนะครับ มันกว้างเกินสามมิลลิเมตรนะครับอ่าฝั่งไอเสียฝั่งไอดีก็สองมิลกว่าเลยแหละนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ซึ่งการที่บ่าวาล์วนะครับมันสัมผัสเต็มหน้าเนี่ยมันบดไม่ค่อยอยู่หรอกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะและเวลามันสึกนะครับมันก็จะสึกเร็วนะครับถ้าหากว่ามันกินเต็มหน้านะครับมันจะสึกข้างบนก่อนนะครับทุกท่านนะทีนี้นะครับเมื่อเราสั่งมีดปาดเข้ามานะครับเราก็มาทำการทดลองปาดบ่ากันดีกว่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอาจจะเข้าไม่เข้าจะคมไม่คมนะครับวันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยไม่มีคนถ่ายให้นะครับวันนี้ก็อ่าไม่มีคนขยับกล้องให้มันก็บังนิดนึงนะครับแต่เราก็หมุนๆแบบนี้แหละนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะพยายามอ่าตั้งกล้องอยู่นะครับอ่านะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็เอามาเป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆนะก็ สำหรับมีดปาดบ่าวาล์วนะครับที่เราสั่งเข้ามาก็ นะครับอย่างที่เห็นนั่นแหละนะวิธีการใช้นะครับก็สวมลงไปนะครับแล้วก็ทำการปาดเลยนะครับวันนี้เป็นการปาดขอบบนนะครับทุกท่านเป็นการปาดขอบบนนะอ่าตรงนี้ขออนุญาตทำการตั้งกล้องสักนิดนึงนะอาจจะมองเห็นไม่ชัดนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเมื่อเราทำการปาดเสร็จเห็นไหมหน้าสัมผัสใบวาล์วนะครับหน้าสัมผัสนะครับใบวาล์วกับบ่าวาล์วนะครับมันจะเหลือนิดนึงนะครับโดยปกติค่ามาตรฐานนะครับเขาจะให้อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า ถึง อ่า หนึ่งจุดห้า มิลนะครับทุกท่านก็ไม่ขาดไม่เกินนี้นะครับทุกท่านนะก็เอาไปเป็นแนวทางก็แล้วกันเห็นไหมอ่าไอดีกับไอเสียนะครับตัวปาดกับตัวไม่ปาดนะครับทุกท่านนะความแตกต่างมันก็เห็นชัดเจนกันอยู่นะครับทุกท่านนะ